เวลาไปเที่ยวไหนเป็นเรื่องลำบากสำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ก็น่าจะเป็นสำหรับผู้หญิงแล้วก็หลานๆอีกหลายคน แต่ทีนี้พอไปหลายๆครั้งแล้วก็ต้านไม่อยู่ เมื่อต้านไม่อยู่ ก็ต้อง ไปด้วยกันเลย เอาต้องทำใจไปเลยนะคะ แล้วทุกครั้งไปก็จะต้องถาม ไปจริงเหรอ งานมีนะเลี้ยงคุณแม่ เก้าสิบหก นะ อย่างเช่นวันนี้จะเห็นว่าพวกเราสองคนเนี่ยจะหายไปเลย หายไปหนึ่งไปคอยขนม ซึ่งกำลังร้อนจากเตาเลย เพิ่งจะเสร็จออกมาสามโมง แล้วพรุ่งนี้เราจะเปิดคอร์ส summer เราก็จะต้องรับเด็กที่จะเข้าเรียนพรุ่งนี้อะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมาได้เท่าที่พอว่างปุ๊บก็มาเลย เพราะฉะนั้นพอคิดว่าจะไม่จะไม่หรือเหนื่อยอยากจะหยุด เพราะเราก็อายุตั้งมากแล้ว พี่เข้มปีนี้ สี่สิบหก กลับมาเอง กลับเอง ดิฉันก็สิบหก นะ กลับกันเอาเอง แต่พอนึกถึงหน้าน้องสองคนลอยมาเนี่ย คือน้องเขานอกจากจะเป็นผู้ร่วมทางแล้ว มันเหมือนกับอะไรก็ไม่ทราบ ตั้งหลายคัน ตั้งเยอะแยะ ทำไมถึงได้มาผูกพันกันขนาดนี้ ไปถึงบ้านถึงช่องแล้วก็ ไลน์ต่ออีกนะ เฟซบุ๊ก อีกนะ แล้วมีอะไรก็จะถึงกัน มันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่า งานแต่งงานหนึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าเราจะไปช่วยงานหลานงานลูกอะไรเงี้ย ก็โอเค แต่ถ้างานห่างออกไปเนี่ย อย่างมากหนึ่งคืน ไปทาน กลับ นี่สามคืน ยี่สิบเก้า ขับรถไป กลับมา ตีหนึ่ง เมื่อคืนสามสิบออกจากนี้ห้าทุ่ม เจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไม่มา กลับถึงบ้านเที่ยง วันนี้เที่ยงคืนจะได้กลับไหมคะ ก็ก็นอกจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้ว ความเป็นพี่เป็นน้องกับสมาชิก เห็นลูกหลานแล้วรู้สึกมีความผูกพันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะแยกกันไม่ออกนะ เมื่อเป็นอย่างนี้ ณวันนี้นะคะ สถานที่ดีบรรยากาศอำนวยนะคะ ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวครองรักกันยืนยาวนะคะ ขอให้พี่น้องทุกคน Fortuner ที่ร่วมในที่นี้ ขอให้ประสบความสุขความสำเร็จในการงานทุกประการ ของเราฝ่ายสถานที่อาจารย์จำนงให้มาเต็มร้อยนะคะ บอกว่าจง take care แขกแทนผมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ มีชีวิตที่ยืนยาวประสบความสำเร็จทุกประการ ในโอกาสนี้ดิฉันใคร่ขอเปิดงานวันนี้เลยค่ะ